พบกันเช้าวันพฤหัสบดีนะครับ ที่ 12 มิถุนายนนะครับ บรรยากาศทุ่งนาเช้าๆ นะครับ นี่ครับทางเข้านานะครับเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ที่ศรีสะเกษนะครับ ออกมาหัวนาลุงกับป้านะครับเนาะ พื้นที่เรียกว่าอุทุมพรพิสัยแล้วครับนี่ ต่อเขตโพธิ์ศรีสุวรรณ พุ้นคุณป้ากำลังหาหญ้าอยู่เช้านะครับ ในคลองหัวนานี่นะครับ น้ำบ่ทันหลายเลยครับนี่ ฝั่งฮ่องก็มีพวกต้นอะลางนะครับเนาะ เกิดขึ้นตามธรรมชาติ พู้นเพิ่นหาหญ้าเนาะครับเนาะ หาหญ้าให้งัวเนาะ พู้นลูกชายเพิ่นนะครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้าๆ นะครับ พามาเนาะ มาเบิ่งฝนตกรินมาช่วงประมาณ 7 โมงเช้าเนาะครับเนาะ นี่คือทางเข้า เอิ้นว่าทางเข้าหนองสระเพิ่นนะครับเนาะ ไว้ถ้าให้ปลาเข้านะครับนี่ นะครับ นี่มีสะพานไต่นำ ข้าวกำลังงามเลยครับนี่ นาต้าโหวนะครับ บ้านสายตะคองครับนี่ พู้นนะครับ พู้น รถมอเตอร์ไซค์ เจ้าของบ้านกลางนานะครับ เอิ้นว่าครูชาวนาก็ได้เนาะ สงสัยสิไปหาอาหารเช้านะครับเนาะ เข้าหมู่บ้านนะครับเนาะ เอาไปนะครับ เลยนี่บักม่วงนะครับนี่ ดำๆ นี่บ่แม่นหัวปลาเด้อครับนี่ หนองเพิ่นเอาไว้จะกินปลานะครับ ทุกปีสิได้กินปลาหม่องนี้นะ แหล่งปลานะครับ นี่เถียงนาเพิ่นพังแล้วครับ นี่บ่ได้ซ่อมเลยปีนี้ ไต่กกกระเดานะครับ นี่นาป้านาลุงผมล่ะครับ ฝั่งนี้ นามูลนา คันเว้าถึงสมัยทวดก็คือนาพี่นาน้องนะครับ ต่อมาก็เป็นลูกเป็นหลานนะครับ สืบทอดกันมานะครับ นาแถวเดียวนะครับนี่ เอิ้นว่าหยุ่มเดียวกันเนี่ยนะ สงสัยสิเป็นมรดกตกทอดกันมานะครับ ก็บ่แน่ใจคือกันว่าจักรุ่นใดต่อรุ่นใดนะครับเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี่ก็คือเป็นนาคุณลุงคุณป้านะครับ นี่คันแทนาเพิ่น เป็นทางน้ำนะครับ นี่สิระบายออกไปนะครับ นาพื้นนี้ก็ โอ้ สมัยก่อนได้ยินพ่อกับแม่บอกให้ฟังว่า เป็น เอิ้นว่าหยังล่ะ เป็นการทำนาที่แบบเก่า หาบข้าวขึ้นเล้า นามันหลาย นามันงามนะครับ ในย่านนี้เนาะ ใส่คนหาบ 20 30 คนนะครับ พู้น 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 คุณป้านะครับ คุณป้ากำลังเข็นรถนะครับ เพิ่นเฮ็ดฮั้วแล้วครับเดี๋ยวนี้ ฮั้วสำหรับเลี้ยงงัวนะครับ วิธีการทำนาก็เปลี่ยนกัน เอาไปเบิ่งคันแทนาไปเรื่อยๆ นะครับ เบิ่งเลาะไฮ่เลาะนานะครับ เป็นบรรยากาศทุ่งนายามเช้านะครับ ของศรีสะเกษนะครับ ข้าวกำลังงามครับนี่ ได้ประมาณเครื่องศอก ศอกหนึ่งเนาะ อันนี้ว่าศอกหนึ่งแหละนะครับ กกบกนะครับ นี่วิธีก็เปลี่ยนนะครับ นี่ วิธีเปลี่ยนคือเพิ่นเลี้ยงควายก็เลยมีฮั้วนะครับ ฮั้วกั้น พู้นนะครับ คุณป้าเพิ่นเข็นหญ้านะครับเนี่ย เข็นหญ้าไปให้ควายนะครับ มีฟาร์มควาย ฟาร์มงัวอยู่ในบ้านนะครับ เช้าๆ นะครับ ของบรรยากาศที่ศรีสะเกษฝนตกสองมื้อแล้วครับ ตอนนี้ ยามเช้าๆ แต่ว่าก็บ่แฮงหรอกครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาเช้านี้ที่ศรีสะเกษนะครับ มาย่างหม่องนี้ก็เพราะว่าอยากให้เห็นบรรยากาศทุ่งนาเนาะ ทุ่งนาบ้านเฮายามนี้นะครับ แต่เห็นดูอยู่ดอก แต่ว่าผมก็อยากพาพี่น้องมาสัมผัสเบิ่งนะครับ เป็นนามูลนามั่งนาเก่านาแก่ของวิถีเด็กน้อยใส่เบ็ดนะครับ จักหน่อยก็มีปลาติ แต่ว่าฝนมาก็บ่ทันมีน้ำเนาะ นี่กกบกนะครับ โอ้ เป็น 100 ปีนะครับนี่ คู่กันนะครับ ผู้แน่ก็ขายก็มีเด้ครับ สมัยสมือนะครับ มีเครื่องจักรใหญ่อีหยังก็ทันสมัยเบิดนะครับ อ่ะ เบิ่งทุ่งนานะครับ ฝากไปถึงพี่น้องที่อยู่ในเมืองล่ะครับ เพราะพี่น้องที่อยู่นี่ เพิ่นก็อยู่ท่งอยู่ท่าอยู่แล้วพุ้นนะครับ เพิ่นอาจสิบ่ได้เบิ่ง หรือว่าผู้บ่เบิ่งก็มีเนาะ อ้าว คิดว่านิคม ออนทัวร์เป็นหมู่เป็นญาตินะครับเด้อ ชมคลิปนะครับ สิคลิปทุ่งนาหลายแน่ช่วงนี้นะครับเนาะ บ่ค่อยได้ไปไสดอกครับ ช่วงนี้ แล้วแต่จังหวะเนาะนะครับ คันนา บรรยากาศเช้าๆ นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 18 โมงนะครับเนาะ ประมาณ 7 โมง 40 นะครับเนาะ กกกระเดา คันนา โอ้ นี่ก็คือหนองสระนะครับนี่ โอ้ พุ่มดีคัก ต้นซำสาคุ้มดีคักเลยนะครับ ต้นไม้นี่กกขะยิ่ง กกอิหยังก็กกข่อยนะครับ ต้นสมพอบ้านเฮาเอิ้นนะครับเนาะ โพนแต่ละโพนเนาะ ก็ยังมีอยู่เด้ครับ เพิ่นบ่ได้ม้างของเพิ่นเนี่ย โพนกระเดานะครับ นะครับ นี่ยังเห็นโพนอยู่เด้ โพนแบบโบราณนะครับ เช้านี้ศรีสะเกษบ้านเฮาเนาะครับ พื้นที่ตำบลแขม อุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษ รอยต่อโพธิ์ศรีสุวรรณครับ เอา สิพามาเบิ่งแขเด้อครับ บัดนี้เพิ่นลงแขแล้วเด้ แขมันเป็นคล้ายๆ ว่าเป็นไม้ไผ่สานนะครับ ดักทางน้ำนะครับ เพื่อสิหาปลานะครับ นี่ครับแข เพิ่นลงแขแล้ว นี่นะครับ เห็นภูมิปัญญาใส่ไม้ไผ่สานเองนะครับนี่ บางคนก็เอิ้นต้อน บางคนก็เอิ้นแขเนาะ แต่ก็เอิ้นว่าเป็นภูมิปัญญานะครับ พ่อผมก็ลงคือกันนะครับ ในฮ่องนะครับ หม่องใดป่องน้ำใหญ่เพิ่นก็ลงไว้นะครับ ถ้าใส่ไส้ใส่รอบเพิ่นนะครับ ดักน้ำไว้นะครับ น้ำป่องใหญ่เพิ่นระบายน้ำลงไปทางพุ้นนะครับ พุ้น ไปทางฮ่องบักยางเพิ่นว่านะครับ ระบบชลประทานของภูมิปัญญานะครับ ชาวบ้านนะครับ บรรยากาศบ้านเฮาเช้ามื้อนี้นะครับเนาะ เอา เบิ่งความเขียวขจีแล้วครับช่วงนี้นะครับ ต้นไม้หรือว่าต้นข้าวก็เริ่มชุ่มชื้นนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็เขียวนะครับ เขียวแล้วก็สีทอง ทองบ่โดนปานใด บัดนี้ก็เกี่ยวแล้วกันนะครับเนาะ ศรีสะเกษบ้านเฮาเช้านี้ โอ้ นาคุณป้าเพิ่นกำลังเตรียมหญ้าเตรียมหยังนะครับ เพิ่นเคยเฮ็ดมาเนาะ เฮ็ดมาตั้งแต่รุ่นทวดพุ้นละนะครับ มีความชอบนะครับ ในการใช้วิถีเก่า นี่ครับ ต้องมาอยู่นาแบบนี้นะครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำ บ้านกลางนา สำหรับเช้านี้ที่ศรีสะเกษบ้านเฮานะครับผม ส่งบรรยากาศมาฝากทุกคนทุกท่านนะครับ ที่รับชมนิคม ออนทัวร์ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ ครับกันครับผม สวัสดีครับ